กระแตอาร์สยามทำบุญครั้งใหญ่สร้างถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคลจังหวัดลำปางมูลค่ากว่า 1.7 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถเลยล่ะค่ะ อย่างแต่บุญยเลี้ยงชื่อเล่นกระแตนะคะหรือที่รู้จักกันในนามของกระแตอาร์สยามค่ะ หรือเดิมชื่อว่ากระแตโฟร์ทีนเป็นนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียงของไทยนะคะและเป็นนักมวยไทยหญิงที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับในประเทศญี่ปุ่นค่ะอีกทั้งยังเป็นพี่สาวแท้ๆของกระต่ายอาร์สยามอีกด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญครั้งใหญ่รวมด้วยนะคะกับสาวกระแตที่เธอนั้นค่ะได้ทำบุญครั้งใหญ่สร้างถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคลจังหวัดลำปางมูลค่ากว่า 1.7 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะโดยงานนี้นะคะสาวกระแตก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้แล้วค่ะว่า เอาบุญใหญ่มาฝากทุกคนนะคะเลื่อนดูภาพแห่งความปิติสุขกับบุญใหญ่ที่สุดในชีวิตกันนะคะบุญกฐินที่แต่และครอบครัวรวมถึงกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านและทุกดวงจิตได้ร่วมสร้างกุศลใหญ่ในบุญสร้างถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคลจังหวัดลำปางแฮชแท็กได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสสร้างถนนหนทางเดินให้พระภิกษุสามเณรอีกทั้งสาธุชนจำนวนมหาศาลได้มาสักการะพระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ร่วมกัน เรียกได้ว่างานนี้เป็นบุญที่ใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะทางเราก็ขออนุโมทนาบุญร่วมด้วยนะคะอานิสงส์ผลบุญที่ได้สร้างถนนเข้าวัดนั้นมหาศาลมากและหาทำกันได้ยากมากๆในยุคความเจริญนี้วันนี้แต่ปิติจิตและปลื้มใจอย่างล้นหลามมากๆมันบอกไม่ถูกเพราะเป็นงานใหญ่มากๆสำหรับพวกเราจริงๆแต่พวกเราก็ได้สานต่อจนจบสิ้นดังปรารถนาแล้ว แต่ขอแผ่บารมีบุญกุศลที่ได้ทำทั้งหลายเหล่านี้บุญใดที่แต่ได้ทำขอจงเป็นของทุกท่านที่ต้องการแสวงแสงแห่งบุญนี้เทินขอให้ทุกท่านและทุกดวงจิตที่ได้ร่วมสร้างทางถนนและโมทนาในบุญนี้จงได้พบเจอแต่หนทางสู่ความสุขสำเร็จเจอแต่ทางสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมมีลู่ทางทำมาหากินร่ำรวยได้รับทรัพย์มหาศาลมีช่องทางที่ดีเสมอไม่มีอุปสรรคใดเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดไม่มีอันตรายชีวิตไม่มีทางตันทำอะไรก็ราบรื่นไม่ติดขัดขอให้สุขสมสำเร็จมรรคผลนิพพานเทินอนุโมทนามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ